ทุกคน ป๊าด เต็มถังเด้อ เต็มถังเด้อ มื้อนี้จ้ะ ว่าล้นถัง แม่เฮ็ดจั่งใด๋สิเอาไปได้นี่ คือหลายแท้บัดนี้ มื้อนี้เอาถังมาจ้ะ คิดว่าเห็ดจะไม่มี หนาวแล้ว เลยเอาถังน้อยมานี่ ถังน้อยมาก็เจอดอกใหญ่ๆ นี่ บ่นี่ ฝุ่นแน่นแน่น โอ้ย ถ้าเบิ่งขามัน หนาวหัวหนาวมือ พุ้นน่ะ โอ้ย อ่อนๆ เลย ข้างในขาวจั๊วะ เอา ดอกนี่บัดนี้ ดอกนี่บัดนี้ โอ้ หอยอะไรกิน กัดแล้ว แมลงกัด เบิ่งข้างในก่อนจ้ะ โอ้ ข้างในขาวนะ เนี่ย ขาว หนอน หนอน โอ้ย ถังน้อยเรา ป๊าด อันนี้แฝด อุ้ย สองดอก <laughs> เต็มหม้อพอดี อุ้ย งามแท้ดอกนี้อะ ทุกคน งามงาม อีกดอกหนึ่ง เน่าไหมเนี่ย ยังไม่เน่า เอา ยังไม่เน่า ขาโดนกิน ตรงนี้ได้สองดอก โผล่เลย ขนาดหนาวป่านนี้ยังโผล่มา คิดดู นอนเกิด <laughs> เห็ดนอนเกิดทุกคน โอ้ ฝั่งนี้เขียวสวยงามมากป่า อวบอัน โอ้ย สวยจริงๆ ป่าน่าเดินไหมทุกคน ทุกคนเจอเจ้าแม่เห็ด <laughs> เจ้าแม่เห็ด แล้วก็มีลูกเจี๊ยบอยู่นี่หนึ่ง สวยด้วย ทุกคน ตูมหนึ่งตูม โอ้ย น่ารัก ป๊าด มองนี่ไหม โอ้ อันนี้ไม่เอาหรอกจ้ะ อันนี้เอาอยู่ โอ้โห ลูกมัน ไม่เห็นเมื่อกี้ โอ้ อันนี้ละเน่า นี่ลูกอีกหนึ่ง เจอของใหญ่ ตรงนี้กำลังขึ้นสามดอก ล้มหนึ่งดอก <laughs> อ่ะ เก็บ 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 เก็บทุกคน อ่อนๆ อื้อหือ รอยอะไรกินไปครึ่งหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง กำลังโผล่ เล็กๆ จิ๋วๆ น่ารัก ใกล้เต็มแล้วเด้อ โอ้ ตาย้านแท้เนาะ บาดนี้ แดงจึ่งขึ่ง อันตรายกินแล้วตายจ้ะ อันนี้สวยจ้ะ กำลังตุมุติมิเลยจ้ะ หนึ่ง เนี่ย สองดอกเนี่ย ป๊าด งามมาก หนอน อยู่ในพุ่มสน นี่ก็เพิ่งขึ้นเนี่ย อ่อนๆ เลย อันนี้เน่าน้ำแล้ว ขออภัยเสียงรถดังมากจ้ะ ดอกนี้ <laughs> คุณภาพมาก ดอกเดียวหนึ่งหม้อแกงจ้ะ เนี่ยขาอวบมาก หนักประมาณครึ่งกิโล เราจะมาชันสูตรกัน โห หนอนเต็มเลย หนอนเต็ม อันนี้ได้แล้ว โอเค ผ่าน เนื้อแน่นมาก เราจะแกะข้างในให้ดูจ้ะ ข้างในขาวนะ ดอกนี้ไหม ใหญ่คับจอ ทุกคน ป๊าด เต็มถังเด้อ เต็มถังเด้อ มื้อนี้จ้ะ ว่ะ ล้นถัง แม่เฮ็ดจั่งใด๋สิเอาไปได้นี่ คือหลายแท้บัดนี้ โอ้ย มื้อใดก็ได้เต็มซุมื้อจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ ไปอีกอะ จะเบิ่งเอาสิเอาไปจั่งใดบัดนี้ ฮะ เอาตาย เบิ่ง อย่า ป๊าด ถุงเอามาอยู่จ้ะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ หลายหอบกลับคือเก่าจ้ะ มื้อใดก็ได้ เอ้ย ผินคัดสรรเอาแต่ตุ่มๆ งามๆ เด้อนี่ เจ้าเบิ่งเอาเพีย ไปแล้ว คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้คนไกลบ้านนะเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย